ครับก็กลับมาสู่นะครับ part ที่ 2 ครับในรายวิชาการประยุกต์ใช้ระบบสนับสนุนการตัดสินใจเพื่อการผลิตข้าวและการจัดการนะครับในหัวข้อที่ 4 การวิเคราะห์ช่องว่างของผลผลิตประเด็นการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศและลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก part ที่ 2 ครับ ครับจากในครั้งที่แล้วนะครับ part ที่1นะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์และผลการกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ ระดับโลกสู่ภาคเกษตรกรแล้วนะครับ หัวข้อที่2ครับนโยบายภาครัฐต่อ climate change หัวข้อที่ 3 ผลกระทบ climate change ต่อพืชเศรษฐกิจข้าวมันสำปะหลังและอ้อย และต่อมาครับ สื่อชิ้นนี้ครับจะเป็นการนำเสนอหัวข้อการรู้ใน part ที่ 2 ซึ่งมี 2 หัวข้อย่อยดังนี้ครับ หัวข้อที่ 4 ครับพืชหลักต่อการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก และแนวทางการส่งเสริมการปรับตัวต่อสภาพการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศรายพืช ครับผมสำหรับในหัวข้อพืชหลักต่อการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก เราจะมาดูพืชหลักอยู่ 3 ชนิดครับ ซึ่งพืชทั้ง 3 ชนิดนี้เป็นพืชหลักของภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่ ข้าว หอมมะลิ 105 อ้อยโรงงานและมันสำปะหลัง โดยเราจะมาดูที่ มันสำปะหลังก่อนครับผมว่าในระบบการปลูกมันสำปะหลังนี้มีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก จาก ระบบการผลิตส่วนไหนได้บ้าง 1 ครับ การไถพรวนดิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการแปรรูปหลังการเก็บเกี่ยว ทำไมถึงเกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับ 1 คือ การผลิตเป็นมันเส้นหรือการสกัดเป็นแป้งและเอทานอล เป็นกิจกรรมที่ต้องใช้พลังงานสูงครับและพลังงานส่วนใหญ่ นะครับมาจากเชื้อเพลิงฟอสซิลครับ ไม่ว่าจะเป็นก๊าซไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซินนะครับซึ่งล้วนแต่เป็นแหล่งปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สำคัญนะครับตลอดวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง แน่นอนครับมันสำปะหลังเมื่อปลูกออกมาแล้วไม่มีใคร กินหัวสดๆหรือกินหัวที่ผ่านการตากหรือลดความชื้นไปแล้วจำเป็นจะต้องมีกระบวนการในการแปรรูปต่างๆนะครับ อีกผลกระทบหนึ่งครับผลกระทบทางอ้อมครับที่สำคัญที่สุดในการปลูกมันสำปะหลังคือการขยายพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลัง พอพูดมาถึงประเด็นนี้เราอาจจะมีคำถามครับว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไรกับก๊าซเรือนกระจก เพราะว่าการเข้าไปในพื้นที่ป่าหรือทุ่งหญ้าธรรมชาติ จะทำให้เกิดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาลที่เคยถูกเก็บกักไว้ในต้นไม้และในดินออกสู่ชั้นบรรยากาศ ครับสำหรับการขยายพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประเทศไทยนั้น มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปรากฏการณ์เชิงเดี่ยวนะครับแต่เป็นผลลัพธ์สุทธิจากปัจจัยหลายประการที่เกี่ยวเนื่องกัน ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินจนไปถึงกระบวนการเพาะปลูกการจัดการในระดับแปลง ปัจจัยครับที่ส่งผลกระทบเชิงลบมากที่สุด ต่อการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกคือการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดิน หรือ land use change โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขยายพื้นที่เพาะปลูกเข้าไปในเขตป่าไม้หรือพื้นที่ที่มีการสะสมคาร์บอนไว้สูง เมื่อมีการบุกรุกทำลายป่าเพื่อเปลี่ยนเป็นไร่มันสำปะหลัง คาร์บอนจำนวนมากที่ถูกเก็บกักไว้ในมวลชีวภาพหรือไบโอแมส ทั้งในส่วนเหนือดินเช่นลำต้นกิ่งใบและส่วนใต้ดินเช่นรากรวมถึงคาร์บอนอินทรีย์ในดิน Soil Organic Carbon หรือเราจะใช้ตัวย่อว่า SOC จะถูกปลดปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศอย่างรวดเร็วในรูปแบบของก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจก ดังนั้นครับผลกระทบสุทธิของการขยายพื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง จึงขึ้นอยู่กับสภาพที่ดินเดิมเป็นสำคัญ การเปลี่ยนแปลงจากสภาพพื้นที่ป่าย่อมส่งผลทำให้เกิดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปริมาณที่สูง ในทางตรงข้ามครับหากเป็นการปรับเปลี่ยนจากพื้นที่การเกษตรกรรมอื่นที่เสื่อมโทรม การบริหารจัดการถูกที่อาจช่วยฟื้นฟูสภาพดินและลดผลกระทบลงได้ นะครับนี่ก็คือ ผลกระทบทางอ้อมครับของการปลูกมันสำปะหลัง และที่สำคัญครับ <coughs> ก๊าซเรือนกระจกอีกตัวหนึ่ง ก็คือก๊าซไนตรัสออกไซด์ การใช้ปุ๋ยไนโตรเจนเป็นแหล่งปล่อยก๊าซไนตรัสออกไซด์ที่สำคัญ <coughs> แม้อัตราการใช้จะไม่สูงเท่าอ้อยหรือข้าวแต่ยังคงเป็นแหล่งปล่อยหลักในระดับแปลง เรามาดูพืชต่อไปครับ การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระบบการปลูกอ้อย อันดับแรกครับผมยังมีความสำคัญครับอ้อยเป็นพืชที่ต้องการปุ๋ยไนโตรเจนในปริมาณที่สูงครับเพื่อให้ได้ผลผลิตต่อไร่สูงการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนในปริมาณมากจึงเป็นแหล่งปลดปล่อยก๊าซไนตรัสออกไซด์ที่สำคัญที่สุดในระบบการผลิตอ้อย ผ่านกระบวนการจุลินทรีย์ในดินเช่นเดียวกันกับข้าวและมันสำปะหลัง เกี่ยวข้องยังไงครับ ปุ๋ยไนโตรเจนใช้ปริมาณมาก ก็เพราะว่าการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนในปริมาณเมื่อใช้แล้ว ยังมี ปริมาณปุ๋ยไนโตรเจนที่ตกค้างหรือ พืชไม่สามารถดูดไปใช้ได้หมด มันจะเกิดกระบวนการของจุลินทรีย์ในดินนะครับ เปลี่ยนจากปุ๋ยนะครับไนโตรเจนให้เป็นก๊าซไนตรัสออกไซด์ ยิ่งมีการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนมากเท่าไหร่ครับ ยิ่งมีการปลดปล่อยก๊าซไนตรัสออกไซด์มากเท่านั้น ตัวต่อมาครับการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก ในระบบการปลูกอ้อยคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เกี่ยวยังไงครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกี่ยวแน่นอนครับเพราะว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาจากการเผาอ้อยก่อนการเก็บเกี่ยวครับ เป็นกิจกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกจำนวนมหาศาลส่งผล มลพิษอย่างรุนแรงโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับก่อนที่จะมีการใช้รถตัดอ้อยนะครับเราอยากจะนิยมในเรื่องของการเผาอ้อยก่อนการเก็บเกี่ยว การเผาอ้อยก่อนการเก็บเกี่ยวในมุมมองของเกษตรกรแน่นอนครับสามารถเก็บเกี่ยวได้ง่ายระยะเวลาที่ใช้ในการเก็บเกี่ยวสั้นลง แต่ก็ต้องแลกมากับ ละอองฝุ่น ไม่ว่าจะเป็นคราบเขม่าต่างๆนะครับแต่ในณปัจจุบันก็พบว่ามีนโยบายจากภาครัฐต่างๆนะครับที่พยายามที่จะลดการปลดปล่อยก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์โดยการลดการเผาอ้อย หรือมุ่งเน้นการ ซื้ออ้อยสดเป็นหลัก ถ้าพูดในเรื่องของอ้อยสดนะครับ นักศึกษาหลายๆท่านที่ไม่อยู่ในระบบการผลิตอ้อยหรือยังไม่มีความเข้าใจก็จะไม่ทราบว่าอ้อยสดคืออ้อยที่ไม่ได้ถูกเผานะครับเป็นอ้อยที่ยังมีกาบใบยังเขียวยังพร้อมที่ยังสดนะครับตอนนี้เขาเรียกว่าอ้อยสด ซึ่ง ถ้าลดการเผาไหม้ได้ก็จะเป็นการ ปลดปล่อยลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นปริมาณมากที่สำคัญครับในยุคปัจจุบัน เราประสบปัญหากับคาร์บอนดำ black carbon ซึ่งเป็นอนุภาคฝุ่น PM 2.5 ตัวนี้สำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพในภาคตะวันในภาคเหนือนะครับก็จะมีประเด็นเรื่องของการเผาแปลงที่เป็นแปลงข้าวโพดนะครับ แต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของแปลงอ้อยนะครับ แน่นอนครับเมื่อตามมาด้วยการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ก็จะตามมาด้วยก๊าซมีเทนนะครับไนตรัสออกไซด์ถึงแม้ว่าจะปริมาณที่น้อยแต่มันก็ยังมีการปลดปล่อยออกจากกระบวนการระบบการผลิตอ้อย ครับคราวนี้เราจะมาดู พืชที่เป็นไฮไลท์ ที่ถูกกล่าว อาจจะใช้คำว่ากล่าวหานะครับแล้วก็มีการพูดถึงมากว่าเป็นพืชที่เอื้อหรืออำนวย ให้เกิดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดในระบบการผลิตพืชนั่นก็คือ การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากระบบการปลูกข้าว แน่นอนครับ การปลูกข้าว อาจจะต้องเกริ่นนำนิดนึงครับว่าข้าวนะครับ เป็นพืชที่จะต้องเกษตรกรมักจะมีการขังน้ำไว้ในแปลง เป็นระยะเวลายาวนาน นะครับ ความจริงแล้วข้าวไม่ได้เป็นพืชที่ต้องการน้ำข้าวไม่ได้เป็นพืชที่ทนน้ำนะครับแต่ข้าวสามารถที่ปรับตัวอยู่ใน พื้นที่ที่มีน้ำขังได้ แต่ที่เกษตรกร สนใจที่ต้องขังน้ำไว้ ก็เนื่องด้วยว่า ลักษณะทางภูมิศาสตร์ การตกของฝนต่างๆนะครับทำให้เกษตรกรมีความกังวลในเรื่องของปริมาณน้ำที่จะต้องมาหล่อเลี้ยง ข้าวจนถึงช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวทำให้เกษตรกร ต้องขังน้ำเตรียมเก็บขังน้ำไว้เพื่อให้ตลอดอายุการ ปลูกข้าว ถ้าหากเกษตรกรไม่มีการขังน้ำไว้ เมื่อมีการช่วงฝนทิ้งช่วงย่อมส่งผลโดยตรงครับกับผลผลิตของข้าว ทำให้พฤติกรรมดังกล่าวนั้นส่งผลทำให้มีการ ก่อให้เกิดการสร้างก๊าซเรือนกระจกในระบบการปลูกข้าวขึ้นมา ก๊าซที่สำคัญคือก๊าซมีเทนครับ ก๊าซมีเทนเป็นผลผลิตหลักจากการปลูกข้าวในนาที่มีน้ำขังครับผม การขังน้ำทำให้ดินอยู่ในภาวะไร้ออกซิเจน เหมาะสมอย่างยิ่งครับต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์กลุ่มเมทานโนเจน จุลินทรีย์กลุ่มนี้ครับจะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินและปลดปล่อยก๊าซมีเทนออกมาซึ่งเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการทางชีวเคมี ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินคืออะไรครับ เศษหญ้า เศษฟางเดิม เศษตอซังเดิม อินทรีย์วัตถุเดิมที่อยู่ใต้ดินนั้น เมื่อ ในแปลงนามีน้ำเข้ามาท่วมขังครับ เกิดอะไรครับ เกิดสภาวะไร้ออกซิเจนครับ จุลินทรีย์กลุ่มนี้ก็จะเกิดกระบวนการย่อยอินทรีย์วัตถุต่างๆครับ แล้วก็จะมีการปลดปล่อยก๊าซมีเทนออกมา ครับผม ก๊าซตัวที่2ครับก๊าซไนตรัสออกไซด์สัมพันธ์สอดคล้องกับ พืชสองชนิดที่เรากล่าวมาก็คือมันสำปะหลังและอ้อย ก๊าซไนตรัสออกไซด์จากการทำนาเกิดจากกระบวนการในดินเมื่อมีการใส่ปุ๋ยไนโตรเจนในปริมาณที่มากเกินความต้องการของพืช ส่วนที่เหลือครับ จะถูกจุลินทรีย์ในดินแปรรูปนะครับและปลดปล่อยออกมาเป็นก๊าซไนตรัสออกไซด์โดยเฉพาะในช่วงที่ดินเปียกสลับแห้งเปียกสลับแห้งแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเกิดช่องว่างครับทำให้อากาศหรือว่าก๊าซต่างๆสามารถที่โผล่ขึ้นมาได้ปลดปล่อยออกมาได้ ตัวต่อมาครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์โดยตรงจากการทำนามีสัดส่วนที่น้อยกว่าก๊าซ2ชนิดแรกครับผมคืออะไรบ้างครับ คือการเผาตอซัง และฟางข้าวหลังการเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็การใช้ เชื้อเพลิงฟอสซิลในเครื่องจักรกลการเกษตร แต่อีกอย่างหนึ่งครับ ที่อยู่ในต้นพืช คือต้นพืชไม่ใช่สิครับขออภัยครับต้นข้าวทำหน้าที่คล้ายปล่องไฟปล่องควัน เนื้อเยื่อท่อลำเลียงอากาศที่เราเรียกว่าอะเรน ไคมา ซึ่งลำเลียงก๊าซมีเทนจากดินที่ถูกสร้างขึ้นผ่านรากและลำต้นออกสู่ชั้นบรรยากาศโดยตรง นี่คือภาพรวมของพืชทั้ง3ชนิดครับ ที่ ในระบบการผลิตในกระบวนการผลิตมีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาในแต่ละช่วงเวลา ในแต่ละกิจกรรมต่างๆ ครับหลังจากเราทราบแล้วนะครับว่า พืชแต่ละชนิดมีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาคราวนี้ครับเราจะมาดูแนวทางการส่งเสริมการปรับตัวต่อการเปลี่ยนสภาพภูมิอากาศรายพืช เราจะมาดูกันครับว่าพืชแต่ละชนิดถ้าเราจะใช้กระบวนการในการบริหารจัดการแปลงนะครับบริหารจัดการพืชแต่ละชนิดนี้ควรจะมีกระบวนการอย่างไร กระบวนการที่มีความซับซ้อนกระบวนการที่ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่มีมูลค่าสูงเกินไปตัวนี้ครับเราอาจจะยังไม่กล่าวถึงเพราะว่าในทางปฏิบัตินั้น สามารถปฏิบัติได้ยาก เพราะฉะนั้นครับ การปรับตัวต่อสภาวะภูมิอากาศ รายพืชนั้น กระบวนการหรือเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมหรือชุดองค์ความรู้จะต้องเอื้อต่อเกษตรกรให้สามารถที่จะใช้เทคนิคต่างๆนั้นในการบริหารจัดการแปลงได้นะครับเราจะไปดูสิครับว่าแต่ละพืชแต่ละชนิดนั้นมีกระบวนการอย่างไรที่จะสามารถช่วยลดในการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ไปดูพืชชนิดแรกครับอ้อยครับผม มีอยู่3ประเด็นครับประเด็นที่1ครับ การจัดการดินและเศษซากพืช ส่งเสริมการทำการเกษตรแบบปลอดการเผา เน้นการไว้ใบคลุมดินครับ จัดทำแปลงเปรียบเทียบครับเพื่อเห็นผลชัดเจนในเรื่องของการรักษาความชื้น การลดการใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชและการใช้อินทรีย์วัตถุในดิน ส่งเสริมการระเบิด ดินดานนะครับก่อนการปลูกรอบใหม่เพื่อให้ระบบรากของอ้อยสามารถหยั่งลึกและทนต่อสภาวะการขาดน้ำได้ดี ทำไมต้องส่งเสริม เกษตรปลอดการเผาครับเนื่องจากว่าเราต้องการที่ให้ใบอ้อยนั้นคลุมดินไว้จะช่วยในเรื่องของความชื้นในดินครับ และก็จะทำให้ มีการยืดเวลาหรือทำให้อ้อยมีความทนทานต่อสภาวะแล้งได้มากขึ้นรวมไปถึงการ ไถระเบิดดินดานจะทำให้รากพืชหรือรากของอ้อยสามารถลงไปได้ลึกมากขึ้นจะช่วยในเรื่องของการทนทานต่อสภาวะการแห้งแล้งได้ระยะยาวนานมากขึ้นครับผม ด้านการจัดการน้ำครับ ให้คำปรึกษาและสนับสนุนเทคนิคสำหรับเกษตรกรที่มีศักยภาพในเรื่องของการติดตั้งระบบน้ำหยด ถึงแม้ว่าการติดตั้งน้ำหยดจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงครับผมแต่ถ้าเราสามารถบริหารจัดการนะครับแล้วก็ดูต้นทุนและเป็นการโรเตทเครื่องมือในแต่ละช่วงในแต่ละแปลง ก็จะสามารถที่จะทำให้ สร้างมูลค่าและสร้างรายได้ให้กับ ผลผลิตอ้อยเราได้นะครับ ที่สำคัญครับการใช้ระบบน้ำหยดควรที่จะ ทำควบคู่กับการจัดการใบอ้อยในการคุมดินซึ่งเป็นวิธีการรักษาความชื้นที่มีประสิทธิภาพและลงทุนน้อยที่สุดครับผม ตัวต่อมาครับการใช้พันธุ์และการบริหารจัดการระบบการปลูกอ้อยทนแล้งมีแน่นอนครับพันธุ์อ้อยทนแล้งแต่พันธุ์อ้อยที่นิยมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์ขอนแก่น3ซึ่งมีลักษณะทนแล้งและโดยเฉพาะสามารถเจริญเติบโตได้ดีในลักษณะพื้นที่ดินทราย นะครับ ที่สำคัญครับอ้อยทนแล้งณปัจจุบันมีอ้อยหลายสายพันธุ์ครับที่ ได้ถูกพัฒนาโดยศูนย์วิจัยพืชไร่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของนครราชสีมาขอนแก่น ร้อยเอ็ดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้ครับมีพันธุ์ต่างๆมาเยอะแยะมากมายครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะติดตามหาข้อมูลไว้อยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศดังกล่าวนั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ สภาวะภูมิอากาศเราไม่สามารถควบคุมได้ แต่เราสามารถจะวางแผนเช่นการส่งเสริมการปลูกพืชตระกูลถั่วอายุสั้น ในร่องอ้อยในช่วงระยะ3 เดือนแรก ไม่ได้เพื่อที่จะทำให้อย่างอื่นเลยครับเพื่อให้เรามีรายได้มากขึ้นที่สำคัญครับสามารถที่จะบำรุงดิน พืชตระกูลถั่วสามารถตรึงไนโตรเจนที่บ่มรากได้นะครับตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ การเพิ่มปริมาณปุ๋ยไนโตรเจนในดินนะครับ ที่สำคัญครับ การปลูกอ้อย ปลูก พืชตระกูลถั่วอายุสั้นจะช่วยคุมดินรักษาความชื้นให้กับอ้อยได้นะครับ พืชต่อมาครับ สำหรับมันสำปะหลังนะครับแนวทางการส่งเสริมการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันสำปะหลังมี3ประเด็นเหมือนกันครับประเด็นที่1ครับการจัดการดินระบบการปลูกพืช ควรที่จะมีการส่งเสริมรณรงค์การยกร่องปลูกหรือปลูกบนสันร่องในกรณีที่มีประวัติน้ำท่วมขังครับ โดยเฉพาะในช่วงของ ที่มีช่วงปีที่มีปรากฏการณ์ลายหญ้านะครับเนื่องจากว่าช่วงนั้นจะเป็นปริมาณน้ำฝนที่ค่อนข้างชุกนะครับมีปริมาณน้ำฝนต่อปีสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการพยายามที่จะลดความเสี่ยงจากโรคหัวเน่าในช่วงฤดูฝนนะครับการยกร่องที่สูงขึ้นหรือปลูกบนสันร่องก็จะช่วยในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ ดังนั้นการปรับปรุงดินด้วยอินทรีย์วัตถุครับเพื่อจะสร้างดินฟองน้ำดินฟองน้ำทำอะไรเพื่อให้มันมีช่องว่างและสามารถที่จะดูดซับน้ำไว้ในดินให้มากที่สุดครับ ในช่วงโดยเฉพาะในช่วงเวลาของ ฤดูแล้ง นะครับและสามารถระบายน้ำส่วนเกินได้ดีนะครับส่งเสริมการปลูกพืชหมุนเวียนสลับกับการปลูกมันสำปะหลังเพื่อตัดวงจรการสะสมของโรคและแมลงในดิน ตัวที่สำคัญครับการปลูกสลับไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวการปลูกมันสำปะหลังสลับกับการปลูกอ้อยก็เป็นการที่จะลดการ ฝังตัวหรือฟักตัวของแมลงหรือโรคที่อยู่ในดินในแปลงนั้นๆนะครับ ประเด็นต่อมาครับ การเลือกใช้พันธุ์และการเฝ้าระวังโรค ให้ข้อมูลมันสำปะหลังที่ต่อต้านโรคโดยเฉพาะเรื่องโรคลูกเน่าและใบด่างในมันสำปะหลังนะครับแก่เกษตรกร แน่นอนครับโรคใบด่างในมันสำปะหลังเป็นโรคที่คลาสสิกมากและก็ทางภาครัฐและเอกชนพยายามที่ร่วมกันแก้ไขปัญหา นอกเหนือจากนั้นนะครับเป็นการภาพของภาครัฐหรือองค์กรขนาดใหญ่ในมิติเกษตรกรควรที่มีการจัดตั้งระบบเฝ้าระวังและแจ้งเตือนการระบาดของโรคและแมลงที่สำคัญครับเช่นเพลี้ยแป้งนะครับโดยใช้เครือข่ายเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ตัวนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจและเกษตรกรสามารถที่จะร่วมมือแล้วก็สร้างเป็นกลุ่มที่จะเฝ้าระวังได้อย่างง่ายมากที่สุดครับและเป็นการไม่ใช้งบประมาณของภาครัฐจนมากเกินไป ตัวต่อมาครับการจัดการด้านความเสี่ยงครับส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตเบื้องต้นในระดับชุมชนเช่นการทำมันสะอาดครับเพื่อสร้างมูลค่าและลดการพึ่งพาจำหน่ายหัวสดเพียงเดียวเพื่อลดความเสี่ยงราคาและความเสียหายสูงเกี่ยวข้องอย่างไรกับมันสำปะหลังเกี่ยวข้องอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศในประเด็นนี้ก็เพราะว่าเราต้องการให้เกษตรกรนั้นมีรายได้ที่มั่นคง ในช่วงเวลาที่ มันสำปะหลังราคาตกต่ำเราก็สามารถที่จะเบรกหรือระงับการขายได้โดยการแปรรูปทำเป็นมันเส้นสะอาดแล้วคอยในช่วงเวลาที่เหมาะสมได้นะครับนี่ก็เป็นแนวทางนะครับส่งเสริมในการปรับตัวต่อสภาวะการเปลี่ยนแปลงของมันสำปะหลัง เรามาดู พืชต่อมาครับผม มาถึงแนวทางการส่งเสริมการปรับตัว ของพืชที่สำคัญครับคือข้าว ในกรณีของข้าวครับเราก็แบ่งเป็น3ประเด็นเหมือนกันครับประเด็นที่1ครับการจัดการดินและน้ำ ประเด็นที่2การเลือกใช้พันธุ์และประเด็นที่3การจัดการความเสี่ยง ประเด็นที่1ครับ การจัดการดินและน้ำควรที่มีการจัดทำแปลงสาธิตการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งในพื้นที่นาชลประทานพร้อมทั้งชี้เห็นถึงประโยชน์ร่วมในการลดการปลดปล่อยก๊าซมีเทน นี่ก็คือเงื่อนไขครับของการปลูกข้าวที่อยู่ในพื้นที่ชลประทาน แต่ในพื้นที่ที่เป็นอาศัยน้ำฝนหรือเรนเฟดนั้นเราอาจจะต้องมีการทบทวนนะครับการบริหารจัดการแปลงในลักษณะนี้นะครับผม ประเด็นต่อมาครับเน้นการซ่อมแซมและเสริมคันนาให้แข็งแรงเพื่อเก็บกักน้ำฝนไว้ให้ได้นานที่สุด พูดง่ายๆคือเราจะมีการเสริมคันนาให้กว้างและใหญ่ขึ้น ลดการคันนาขาดหรือ ลดการ ศักยภาพหรือเพิ่มศักยภาพของคันนาให้มากขึ้นเพื่อที่จะสามารถ เก็บปริมาณน้ำไว้ในนาให้ได้มากที่สุดนะครับที่สำคัญควรจะทำควบคู่ไปกับการสนับสนุนการขุดสระน้ำในนาตามศักยภาพของเกษตรกร ซึ่งในช่วงเวลาผ่านมาครับภาครัฐก็ได้สนับสนุนในเรื่องประเด็นเรื่องของ การ ขุดสระน้ำในนาข้าวเป็นจำนวนมากครับผม ประเด็นต่อมาครับรณรงค์การไถกลบตอซังและฟางข้าวร่วมกับการใช้จุลินทรีย์เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ในดินซึ่งจะช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินให้อุ้มน้ำมากขึ้นครับผม และลดการพึ่งพาปุ๋ยเคมีในระยะยาว ด้านการเลือกใช้พันธุ์และการจัดการระบบการปลูกครับมี 2 ประเด็นครับที่จะแนะนำประเด็นที่ 1 ครับแนะนำพันธุ์ข้าวทนแล้งที่ได้รับการรับรองจากกรมการข้าวสำหรับพื้นที่ดอน และแนะนำพันธุ์ข้าวทนน้ำช่วงฉับพลันนะครับสำหรับพื้นที่ลุ่มต่ำที่เสี่ยงต่อน้ำท่วม ตัวต่อมาครับส่งเสริมการปรับปฏิทินการเพาะปลูกให้ยืดหยุ่นโดยใช้ข้อมูลพยากรณ์อากาศรายฤดูกาลจากกรมอุตุนิยมวิทยามาประกอบการตัดสินใจ เพื่อลดความเสี่ยงจากการที่ฝนทิ้งช่วงในระยะที่ข้าวต้องการน้ำในระยะเวลาที่สูงสุด ด้านการจัดการความเสี่ยงครับมี 2 ประเด็นครับให้ความรู้และให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการประกันพืชภัยพืชผลนะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของ การบริหารจัดการทางด้านการเงินบรรเทาความเสียหายเมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ ส่งเสริมระบบเกษตรผสมผสานในนาข้าวครับเช่นการเลี้ยงปลาในนาข้าวสร้างความหลากหลายรายได้แล้วก็ลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาผลผลิตเพียงอย่างเดียว จากที่กล่าวมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกของพืชแต่ละชนิดแนวทางในการปรับตัวต่อสภาวะการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของพืชหลายชนิดแล้ว ข้อแนะนำดังกล่าวนี้เป็นข้อแนะนำในภาพรวม ซึ่งเกษตรกร จำเป็นจะต้องเลือกรับปรับใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมหรือคำแนะนำต่างๆให้สอดคล้องกับเงื่อนไขของเกษตรกรเองไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขเชิงพื้นที่เงื่อนไข เชิงแรงงานเงื่อนไขเรื่องของต้นทุนการผลิต แล้วก็เงื่อนไขภายในระดับครัวเรือน นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องบริหารจัดการนำองค์ความรู้ตัวนี้ไปใช้ให้เหมาะสม สำหรับหัวข้อที่เรากล่าวมาทั้งหมดนะครับก็เป็นประเด็นนะครับที่จะอยาก ส่งต่อหรือเป็นการ ให้คำแนะนำนะครับหรือก็เป็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับนักศึกษานะครับซึ่งนักศึกษาสามารถที่จะ ฟีดข้อมูลหรือตั้งคำถามต่างๆย้อนกลับมาที่อาจารย์ได้หรือข้อคอมเมนต์ต่างๆตามสื่อโซเชียลต่างๆนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ปรากฏอยู่เพื่อจะเป็นการเรียนรู้ร่วมกันครับสำหรับผมครับ ก็คงจะต้องมีเรื่องที่จะมานำเสนอแล้วก็พูดคุยกันเพียงเท่านี้แล้วก็พบกันในหัวข้อถัดไปซึ่งแน่นอนครับจำเป็นที่ต้องมีความน่าสนใจมากกว่าประเด็นนี้ขึ้นไปเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับ part ที่ 1 และ part ที่ 2 สวัสดีครับ